ผมก็แจ้งไปในกลุ่มทุกกลุ่มนะครับ ก็จะได้ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับได้มะนาวได้อาหารการกินที่เรามีปลูกไว้รอบบ้านนะครับ อย่างน้อยก็ได้ไปช่วยพี่น้องนะครับ ในเรื่องการเอาไปดูแลนะครับ ซึ่งก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่สามารถช่วยพี่น้องได้นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ พร้อมใจกันดีครับพอสื่อออกไปทุกคนก็เอามาเลยครับ
นาค่อยเยอะอยู่สวนค่อยเยอะบ่อึดบ่อยากคือว่าล่ะค่ะ
เออ เออ
เขาก็บอก
ครับโอ้
ถ้าจะเอาถ้างั้นเราก็ระดมกันตอนแรกก็เริ่มจากไม่กี่เมืองแม่หนองส่งข้าวสารมาแม่หนองชุมแพส่งข้าวสารมาพ่อหอม โนนสมบูรณ์ส่งขิงข่าตะไคร้มาปวดพี่น้องอีสานก็พร้อมที่จะระดมของพวกนี้เพื่อช่วยพี่น้องกรุงเทพพี่น้องอีสานไม่ทิ้งพี่น้องกรุงเทพในช่วงที่
ครับ ครับ ครับ
ยากลำบากก็มันทำให้เห็นพลังเครือข่ายพี่น้องแล้วก็ไม่ได้เลือกว่าพี่น้องเมืองชนบทพี่น้องเครือข่ายไหนแต่พวกเราคือพี่น้องเครือข่ายชุมชนที่จะดูแลกันนะคะ
ตั้งแต่โควิดเที่ยวที่แล้วและเราคุยกันเรื่องของจะทำยังไงให้พื้นที่ที่เรามีเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่ทางอาหาร มีใครมีตะไคร้ลงตะไคร้ใครมีมะกรูดกะเพราพริกโหระพาอะไร
ครับ
เตรียม แล้วผลผลิตของโควิดรอบแรกเนี่ยมันก็ส่งผลมาถึงเที่ยวนี้ว่าไอ้ที่สิ่งที่เราคิดเรื่องพื้นที่สีเขียวการเตรียมอาหารไว้เนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะ มันช่วยได้จริงๆนอกจากเรากินกันเองเนาะปลูกเข้าไว้แล้วก็แบ่งปันกันมีพี่น้องใกล้เคียงจังหวัดใครมีอะไรก็มาแบ่งปันกันพอเรารู้ว่ากรุงเทพพี่น้องกรุงเทพเราเป็นอย่างเงี้ย ก็ ใครมีอะไรก็ ลงระดมมาเลยมาช่วยกันแล้วก็ถ้าอยู่ยาอะไรฟ้าทลายโจรหรืออะไรที่มันไม่เพียงพอนะคะส่งสัญญาณมาที่ขบวนองค์กรชุมชนของภาคเหนือก็ขอให้ทุกคนนะคะสู้ๆแล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกพี่น้องทุกภาคเลยแล้วก็ทั้งที่อยู่ในกระบวนการเราหรือไม่อยู่ก็ตามแต่นะคะก็ขอให้
ครับผม
ผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันเนาะเราคงคิดว่าวันนี้เนี่ยมันต้องมีฟ้าที่เปิดฟ้าที่ใสให้กับเราสักวันหนึ่งเนาะ
ครับผม
นะสู้ๆกันนะคะ
ครับผม